เกิดเป็นชายในศาสนาพุทธ แต่ไม่ได้บวชเรียนให้พ่อแม่ จะเป็นบาปหรือไม่คะ
ตอบ เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจขั้นพื้นฐานเสียก่อน คือเรื่องการบวชเรียนนี้ เป็นเรื่องของการทำความดี ไม่มีการบังคับให้ทำ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ตามความสมัครใจ แต่ถ้าทำ ก็ย่อมได้ผลอานิสงส์ตอบแทน ดังนั้น การบวชจึงเป็นเรื่องที่ควรทำเท่านั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องต้องทำทุกคน แต่คนฉลาดมักเลือกข้างทำดีกว่าไม่ทำ ดังนั้น การที่ผู้ชายนับถือศาสนาพุทธ ไม่ได้บวชให้พ่อแม่ จึงไม่ใช่เรื่องมีบาปแต่อย่างใด มีแง่คิดในคำถามข้อนี้อย่างหนึ่งก็คือ บวชให้พ่อแม่ คนไทยเราส่วนมากมีคตินิยมอย่างหนึ่งในเรื่องบวช คือส่วนมากมักจะบวชให้พ่อแม่ บวชเพื่อพ่อแม่ หรือบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ อะไรทำนองนี้ แต่จะพูดอย่างไรก็ตาม ก็มาลงเอยที่ ในความหมายเดียวกันทั้งหมดว่า บวชให้พ่อแม่ ถ้าจะมีคำถามแทรกเข้ามาว่า เมื่อลูกชายบวชเป็นพระเป็นเณรในพระพุทธศาสนาให้พ่อให้แม่แล้ว พ่อแม่จะได้จริงหรือ และจะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ได้จริงหรือเปล่า ก็จำจะต้องสาธยายกันยืดยาวหน่อยกระมัง การบวชให้พ่อแม่ตามคตินิยมของไทยแต่โบราณนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าหัวเราะเยาะหรือว่ามองข้ามกันเล่น คือพ่อแม่ทั่วไป ปรารถนาที่จะให้ลูกของตัวเป็นคนดี มีความรู้ มีความประพฤติดี อย่างน้อยก็ให้สามารถเลี้ยงตัวเอง พึ่งอาศัยตัวเองได้ เท่านี้ท่านทั้งสองก็ดีใจนักหนาแล้ว ดังนั้น ทางใดที่ทำให้ลูกเป็นอย่างที่ปรารถนาได้ ก็จะทำทุกอย่าง และในฐานะที่ท่านทั้งสองเป็น ชาวพุทธ ได้รับการอบรมมาดีพอสมควรแล้ว จึงมองเห็นว่า วัดกับธรรมะในศาสนา จะเป็นแหล่งอบรมบ่มนิสัยให้ลูกของตนเป็นคนดีได้ดังนึก จึงตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะให้ลูกได้มาสัมผัสกับวัดและธรรมะ เพื่อชุบตัวย้อมใจก่อนที่จะจากอกพ่อแม่ ไปตั้งหลักฐานแต่ลำพัง แม้ว่าบางครั้ง ลูกของตนจะมีความรู้ดี เรียนมาสูงส่งถึงขั้นปริญญา เป็นเจ้าคนนายคนแล้ว แม้ลูกจะประพฤติดีอยู่แล้วก็ตาม พ่อแม่ก็ยังปรารถนาที่จะให้ลูกดียิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านั้น คือให้ดีทั้งกายดีทั้งใจ ให้ดีทั้งทางโลกและทางธรรมครบบริบูรณ์ นี่คือน้ำใจของพ่อแม่ และแรงปรารถนาของพ่อแม่ เพราะฉะนั้น เมื่อลูกคนใดเข้าวัดบวชเป็นพระเป็นเณร อบรมบ่มนิสัยด้วยธรรมะได้จึงเท่ากับ บวชให้พ่อแม่ พ่อแม่ย่อมได้ผลจากการบวชนั้นอย่างน้อยก็ได้ความสุขสบายใจ ได้ความอิ่มเอิบใจ ยกมือไหว้ลูกพระลูกเณรของตนด้วยความเคารพสูงสุด ว่าลูกของเราได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว อะไรทำนองนี้ ข้อนี้ผู้เป็นหัวอกพ่อแม่ย่อมรู้ดี ส่วนการบวชจะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ได้หรือไม่นั้น ขอตอบเป็นกลางๆว่า อย่าตั้งความหวังไว้สูงสุดอย่างนั้นเลย เพราะบุญคุณของพ่อแม่นั้น เลยล้นเกล้าล้นกระหม่อมจนไม่อาจจะทดแทนหรือว่าตอบแทนได้หมดสิ้นไปได้ เพียงการบวชเท่านั้นหรอก การบวชเป็นการสนองน้ำใจปรารถนาของพ่อแม่ ให้สำเร็จดังกล่าว เป็นการตอบแทนพระคุณของท่านส่วนส่วนหนึ่งในร้อยในพันส่วน ซึ่งดีกว่าการตอบแทนอื่นๆเท่านั้นเอง เพราะการบวชของลูกคนเดียว จะสามารถจูงใจให้พ่อแม่อ่อนโยนลงยิ่งกว่าเดิม ทำให้อารมณ์เยือกเย็นลง แต่เพิ่มศรัทธาในพระพุทธศาสนาขึ้น เพิ่มความดีขึ้น และทำให้เป็นนักเสียสละยิ่งขึ้น ดังจะเห็นได้จากผู้ที่มีลูกเป็นพระอยู่กับวัดจิตใจจะผูกพันอยู่กับลูกอยู่กับวัดตลอดเวลา จึงทำให้มีโอกาสใกล้ชิดวัดใกล้ชิดศาสนายิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือฉุดรั้งจิตใจ หรือโน้มน้าวจิตใจของพ่อแม่ ให้มุ่งสู่ประตูสวรรค์นิพพานได้ว่างั้นเถอะ นี่คือผลอานิสงส์ที่พ่อแม่มีส่วนได้จากการบวชของลูก เฉลยมาดังนี้ ท่านที่เป็นผู้หญิงก็อาจนึกน้อยในใจ วาสนาที่เกิดมาเป็นหญิง บวชกับเขาไม่ได้ อย่าได้คิดน้อยใจเลยการบวชน่ะบวชได้ทั้งกายทั้งใจ บวชกายไม่ได้ เอาใจบวชก็ได้ โดยทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศล ทำแต่ความดีเรียบร้อย อ่อนโยนอ่อนหวาน และอ่อนน้อม เท่านี้ก็ดีกว่าผู้บวชกายแต่ใจไม่ได้บวชถมไป และการจะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่นั้น มีอีกหลายทางเช่น เลี้ยงพ่อแม่ ไม่ประพฤติล่วงเกินท่านด้วยกาย ด้วยปาก และทำตัวให้ดีให้ท่านสบายใจเป็นต้น อย่างนี้ผู้หญิงย่อมทำได้มิใช่หรือ สาธยายมาเสียยืดยาว ก็เพียงเพื่อป้อนคำถามกลับมายังท่านผู้ฟังว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ บวชกับไม่บวชอย่างไหนจะดีกว่ากัน